สวัสดีครับ ผมนายรุ่งเรืองสุยนันท์นะครับตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราวันนี้ก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์พี่ต้อมนะครับในเรื่องของผมขอเริ่มประเด็นแรกเลยนะครับ
ครับ ครับ
จากการที่คุณครูของเรานะครับของเทคนิคฉะเชิงเทราเนี่ยได้ออกมาประจำจุดเสี่ยงนะครับในเพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทแล้วก็การมั่วสุมของนักเรียนนักศึกษาเนี่ย พี่ต้อมคิดว่า ทำให้พฤติกรรมการทะเลาะวิวาทแล้วก็การมั่วสุมเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไหมครับ
อ่ารถครับช่วยได้ครับ
ช่วยได้ในระดับไหนครับ
ก็ระดับหนึ่งนะครับ
อ๋อระดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับก็คือ
ครับ
จากที่ว่าเกิดเหตุการณ์เป็นสิบครั้งอาจจะเหลือสัก
ห้าครั้ง
ห้าครั้งก็คือครึ่งหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีความสำเร็จนะครับ
ครับ ครับ
อขอบคุณครับ ในส่วนของข้อที่สองเนี่ย จากเหตุการณ์ที่มันมีการทะเลาะวิวาทนะครับของนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ร้านค้าของพี่เนี่ยพี่คิดว่ามันมีความปลอดภัยไหมครับ
ก็ ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยหมายถึงยังไงครับช่วยเพิ่มเติมนิดนึง
เพราะว่าเอ่อส่วนมากจุดประสงค์เด็กเขาก็ จะไปหาเด็กกันเอง
อ๋อก็คือจะจะ
ร้านร้านร้านค้าจะไม่เกี่ยว
อ๋อก็คือจะไปไปเขาว่ามีพฤติกรรมเหมือนกับไปทำร้ายร่างกายหรือไปอะไรกับ เพื่อนด้วยกันต่างสถาบันด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็จะไม่ค่อยมายุ่งเกี่ยวกับทางร้านค้า
ใช่ครับ
นะครับอ่าส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยถามพี่นิดนึงว่า อ่าจากพฤติกรรมต่างๆที่พี่ได้เห็นมาก็ยี่สิบปีแล้วนะครับที่พี่ที่พี่ตั้งร้านอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
พี่มีข้อเสนอแนะอะไรให้กับทาง สถานศึกษาหรือวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราเนี่ยเอาไปใช้ ในการแก้ปัญหาในเรื่องการทะเลาะวิวาทแล้วก็มั่วสุมได้บ้างครับ
ข้อเสนอครับ
ครับผมก็ที่ว่าที่พี่คิดว่ามันน่าจะ อ่าเอาให้ทางโรงเรียนหรือทางพวกผมเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้
มันก็ต้องมีบทลงโทษนะ
อ๋อบทลงโทษจากสถานศึกษาหรือจากอะไรบ้างครับ
นะฮะ จากอ่าก็จากตำรวจก็ดีสถานศึกษาก็ดี
อ๋อจากเจ้าที่บ้านเมือง
ใช่ใช่
ก็คืออาจจะต้องเพิ่มโทษลงไปนิดนึง
ใช่ใช่
ให้มีความชัดเจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือโทษนอกจากเรื่องบทลงโทษแล้วยังมีเรื่องอื่นไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อไม่มีนะครับอย่างนั้น ผมก็ขออนุญาตนะครับขอบคุณพี่ต้อมมากนะครับที่ยอมสละเวลานะครับ
ครับ
มาแลกเปลี่ยนหรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าจากการที่พวกผมเนี่ยได้ออก
ครับ
ออกเขาเรียกว่าประจำจุดเสี่ยงป้องกันเนี่ย มันก็คงไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แต่เราก็พยายามที่จะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับผม